โอ้มือยาวมากครับ ตัว 200 SX สีส้ม เราก็จะดู หลายตัวครับแมคโครหลายตัวมากครับ10 ล้อเป็นของ Isuzu FVZ 300ครับผม วันนี้มาดูแมคโครกันครับ ของ ดูซาน กับ10 ล้อครับเอาดินออกจากที่นาครับวันนี้ ก็คือ เอาไป ทำผนังกั้น ห้วยครับ เอาเข้าไปถม โอ้มือยาวมากครับ ตัว 200 SX สีส้ม เราก็จะดู หลายตัวครับแมคโครหลายตัวมากครับ10 ล้อเป็นของ Isuzu FVZ 300ครับผม วันนี้มาดูแมคโครกันครับ ของ ดูซาน กับ10 ล้อครับเอาดินออกจากที่นาครับวันนี้ ก็คือ เอาไป ทำผนังกั้น ห้วยครับ เอาเข้าไปถม การขวด